มาลาไหว้ พาพี่ LP มากราบขอพรจากล้นเกล้า รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ผู้ทรงก่อกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาล ทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่ แต่ละส่วนชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา ท่านได้กล่าวไว้จนทุกวันนี้นะคะ กลายเป็นศูนย์วิจัยนานาชาติ มีเครือข่ายเรียนรู้ผ่านระบบดิจิตอล มีพื้นที่เชิงพาณิชย์ มีนวัตกรรมทางการศึกษามากมาย เป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพที่ได้รับการคัดเลือกติดอันดับโลกเรื่อยมา คุณแม่ก็ได้ให้พี่ LP พิสูจน์แล้วว่าครูบาอาจารย์นะคะ ระบบการศึกษาที่จุฬาเข้มงวดจริง โดยหลังจากจบปี 4 ได้1 week มาขอคุณแม่ไปติวอบรมเตรียมสอบ TOEIC Test of English for International Communication ซึ่งจะเป็นการวัดความสามารถการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงาน คุณแม่ก็บอกไม่ต้องหลอกหลอกสอบเลยลูก แม่อยากรู้ผลว่าเรียนมา 4 ปี ขยันอดทนได้อะไรมาบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่ก็เอา ค่าสอบแพงนะคะ หนูอยากชัวร์แม่ก็ว่าช่าง แม่ขอประเมินรอบแรกก่อนค่ะ ผลออกมาดีเกินคาดค่ะ ได้ 630 สกอร์ เย้เพราะตามข้อมูลนะคะ 500 550 ก็ถือว่าดีงาม และยื่นสมัครได้หลายที่ได้งานเร็ว save ค่าติวอบรมเพิ่มอีกค่ะ ต้องขอบคุณครูอาจารย์ทุกท่าน ทั้งทางมหาวิทยาลัย ก็เสนอทุนมาให้หลายอย่าง PLP โชคดีนะครั้งนี้TOEIC รับต่อไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะเบนเข็มจะไปอยู่อเมริกานะคะ กับ Mom และ Dad แล้ว แต่สนใจล่ะค่ะ แล้วก็แบ่งเวลาแนะนำเพื่อนๆน้องๆที่ไทยเสมอ การให้ทำให้ได้รับค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้